เจอกันอีกแล้วนะพี่น้อง กับเจ้าคูโบต้า105แรง มันแรงเกินคาด แรงจริงๆ แรงจนหม้อน้ำแตก หม้อน้ำแตกซะแล้วพี่น้อง นี่หม้อน้ำแตกตะเข็บ แตกตะเข็บยาวไปนู่นเลยนะตะเข็บเนี่ย เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมด้วย เดี๋ยวเราจะทำการถอด ชุดนี้ออกนะครับแล้วยกขึ้นมา ไปให้ช่างดูว่ามันจะซ่อมได้หรือไม่ได้ มาติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเรามาทำการถอด น็อตหม้อน้ำกันก่อนนะครับ น็อตหม้อน้ำก่อน ถอดง่ายๆนะครับ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้ว แตกตะเข็บตรงนี้นะครับ
ค้อนเลยล่ะ
นี่รอยแตก
ไอ้
ตะเข็บยาวเลย
พูดให้ฟังอะนะ
เดี๋ยวไปให้
มันต้องแบบ
หมอดูแลสักหน่อย
ภาษากับ
หมอจะรักษาได้ไหม เจ้าหม้อน้ำ105แรง หม้อน้ำเจ้ารถไถคูโบต้า105แรงมันแตกตะเข็บนะครับ นี่รอยมันแตกตะเข็บ ไปซ่อมร้านไหนเขาก็ไม่ซ่อมให้ ผมจะลองซ่อมเองดูนะครับ เพื่อนๆลองติดตามดูนะครับว่าผมจะซ่อมได้ไหม ซ่อมได้ก็โอเคถ้าซ่อมไม่ได้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ เนี่ยครับมันแตกตะเข็บ แตกตะเข็บยาวเลย อันนี้มันเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติก เป็นพลาสติกแต่ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม ผมจะแกะเอาฝานี้ออก แล้วคงจะแยงรู ข้างในเนี่ย รูเนี่ยแยงตามรูตามรูเขาว่ารูมันตัน แยงเสร็จแล้วผมก็จะเอา ลองเอา ไดร้อนนะครับ แล้วก็ไดร้อนๆที่ว่าเขาเชื่อมพลาสติกลองไล่ข้างในดู ต้องไล่ข้างในนะครับ ไล่ข้างในให้ตลอดแนวเลย ให้ทั่วเลย ลองซิว่ามันจะใช้ได้ไหม แล้วก็จะเอาซีเมนต์เหล็กโปะข้างในอีกทีหนึ่งแล้วค่อยมาโปะข้างนอกนี่อีกทีหนึ่ง คอยติดตามดูนะครับว่ามันจะรั่วหรือไม่รั่วถ้าไม่รั่วก็ถือว่าโอเคไปถ้ามันรั่วก็ ยังไงมันก็จะทิ้งอยู่แล้วครับ ยังไงก็จะทิ้งอยู่แล้ว ก็เลยลองอยาก ทำดู ว่ามันยากมากน้อยแค่ไหน <laughs> ติดตามครับผม หลังจากที่เราแงะตะเข็บนี้ แงะตะเข็บงัดตะเข็บนะครับออกอ้าออกหมดทุกตัวแล้วนะครับ มันก็จะอิสระเลยครับเนี่ยอิสระพร้อมที่จะเปิดได้แล้วครับผม เปิดดูเลยนะครับผมโอเคเปิดได้เลยครับ นี่เปิดได้แล้วครับเปิดได้แล้วนี่ มันเป็นอย่างนี้เองหน้าตาครับผม เห็นรอยแตกไหมครับนี่เนี่ยรอยแตกที่เขาแตกข้างในนะครับ รอยที่เขาแตกข้างในมันอยู่นี่เองครับ นี่ บาดแผลที่เขาแตกข้างในครับ ที่น้ำมันออก ทีนี้เราจะทำความสะอาดล้างทำความสะอาดดีๆ แล้วก็จะเอาไดร์เป่าผมร้อนๆนะครับ ลองไล่ดูไล่ให้มันเชื่อมต่อหากันนะ แล้วก็อีโปซี่อุดอีกทีหนึ่งข้างใน ถ้าอยู่ก็โอเคถ้าไม่อยู่ก็ ไม่ว่ากันนะครับ ลุงพัดจัดให้ครับผม นี่คือบาดแผลข้างในนะครับ บาดแผลข้างในโอ้จะมีโอลิงอยู่ด้วยครับผมนี่โอลิงครับผมนี่โอลิงนี่ โอลิงอย่าให้ขาดเลยนะครับเนี่ยโอลิงขาดไม่ได้เลยนะครับเนี่ย จะมีโอลิงรอบเลยนะครับพี่น้องครับ นี่มีโอลิงรอบเลยครับผม โอเค แล้วเราจะทำการล้างทะแยงรูนะครับ ช่างพัดจัดให้ ซ่อมหม้อน้ำเองครับ หม้อน้ำเป็นพลาสติก ลองเอาได เป่าความร้อน เป่าให้ละลาย ให้มันเชื่อมเข้าหากัน ดูสิว่ามันจะใช้ได้ไหม เนี่ยรอย เป่าวาน เหมือนมันจะละลายนะ ไม่รู้จะละลายเปล่าเนี่ย ช่างพัดจัดให้อีกแล้ว <laughs> โอ้ทำไปทั่วเนาะ และแล้ว ผลงานของเราก็สำเร็จ หม้อน้ำคูโบต้า105แรง ถอดออกมาเอาอีโปซี่โป๊ะเลย เอาอีโปซี่โป๊ะไปเลยอยู่หรือไม่อยู่ค่อยว่ากัน <laughs> ถอดมาโป๊ะนอกโป๊ะใน คอยดูผลงาน มันจะเป็นยังไง จะอยู่หรือไม่อยู่ ถ้าไม่อยู่ก็ต้องซื้อใหม่ละงานนี้